ฝากช่องด้วยนะครับ ช่วยหน่อยครับคุณเพื่อนอยากให้ได้ดูหน่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชม อ่า Resident Evil ห้า part ที่สิบแล้วนะครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมั่ว
ไอ้สัส
Let's go โอเค ถึงไหนแล้วเนี่ย เปิดเป็นที่สิ ยัง เปิดละ โอเค ขึ้นไปยาวๆครับ อ่าถึงไหนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ห้องอะไรกูเนี่ย ทำไมมันถึง โอ้เฮ้ย ฝูงนกเต็มเลย ดูดิ ฝ่าไปได้ ดูข้างหน้าก่อน นี่มันคือ คืออะไรวะเนี่ย <coughs> อืม หาสัญลักษณ์สามอันนะครับ กลมๆเอ่อเริ่มจากทางนี้เลย เอ้ยคาซีนตกใจหมดเลย อย่า คนป่ามาแล้ว ไอ้พวกคนป่ามาแล้วเฮ้ยอะไรวะ นี่ เลเซอร์ เอ้ย โอ้ย ต้องระวังเลเซอร์ด้วย ไป
Impressive. They appear to be focusing sunlight into a laser-like beam.
ยิงไม่ ยิง อุ้ย ใครวะ เฮ้ยเฮ้ย อืม เกือบ ไหนตัวเนี่ยมันยิงกูวะ ทำมันก่อน ไป ตรงนี้ น่าจะบนบนแถวแท่นนั่นแหละ อุ้ย ยิงเอาหมุนเลยอะ ตอดมัน ตอดมัน ยิงมัน เชฟว่าช่วยยิงดิ กูไม่เห็นไอ้ตัวนั้นเว้ย ทางนี้ไปได้เว้ย ดูให้ทั่วๆครับ มีอะไรให้เก็บ เงิน โอเค เก็บหน่อย บาบาเย่ บาบาเย่ เย่เย่ ย่อ มาเพื่อ มาเพื่อตาย ดูนึกว่าเพชร ไอ้ห่าเอ้ย ไม่ใช่เว้ย ยืนเล็งอะไรมึง ไอ้ซอด ไม่ไง ชิ้นแรก ได้มาแล้วครับ อะไรวะ เซตเอมเบิลอะไรวะเนี่ย เสียงแค่เลย เฮ้ย หมาเห่าอ่ะ หมาเห่าหมาเห่าหมาฮอบหมาฮอบหมาฮอบหมาเห่า มาดิโดดออกมา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่ โดดต่อยทีนึง อือมาตรง อยากโดดอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ จัดมา ว่ามาเลยมึงมึงมา เก็บตังค์แป๊บ นั่งไว้ กูจะต่อยมึงยืนกูต่อยไม่ถึง เรียบร้อยครับ ทนพิษบาดแผลหัวเข่าไม่ไหว มาทำเหี้ยอะไรฮะ แน่มีสปริง เจ๋งเหรอมึง อืมหัวทิ่ม จะตังมาให้กูซะ อันนี้ทิ้งอะไรวะเนี่ย นั่นไงต้องเป็นเพชร แล้วก็ตรงไปด้านหลังมีอีกนะ ตอนนี้มันปล่อยเลเซอร์เดี๋ยว มาแล้วเสียงมาแล้วนี่ไง ไปนี้ มีตันวะ เดี๋ยวให้เลเซอร์ไปก่อนโอเค ไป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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วหลบโอ้โหหลบแบบง่ายๆเลย อ่า อ๋อนี่เป็นทางที่เรามาโอเคงั้นไปทางนี้ มีมีปะมีเหมือนกันวะ โอ้มีเลเซอร์เหมือนกัน ฉลาดไอ้ห่าเอาแสงอาทิตย์ทำเลเซอร์ งั้นผ่านไปก่อนโอเค ไป เข้าช่อง มีช่องให้หลบเพราะยังชั่ว เดี๋ยวขอไปดูนี่กันดิ เออนี่เป็นช่องว่าง อ่าต้องไปข้างหน้าเดี๋ยว เก็บว่าระวังโดนนะมึงอะ ช่องไหนช่องนี้อ้วอืมอืมดีนะ โดดเข้ามาในดีพอดี บอบเยส บอบเยสทางนี้พวกงอกอีกไอ้ซาดอืม รอมันหรือว่าไงดี ลุยเลย ถือคบเพลิงมาทำไม มันเป็นนักวิ่งทีมชาติหรือไง อืม เดี๋ยวว่าโดนเลยวะ โอ้ย ยิงหัวเข่าดิกันหัวเข่าด้วย เอ้ากูก็นึกว่าหมดแล้ว อะไรวะนี่กูเห็นนะ โซ่พังเลยมึง หันมองอะไรมึงอันที่สองครับอยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง ร้อย เฮ้ย ใกล้ไปแล้วใกล้ไปแล้ว เก็บก่อน เยี่ยม มาทำไมมาทำไม นี่ไงตัวยิงอ่ะ เฮ้ยโถ่เจ็บว่านี่แม่ง พอหัวมันกูยิงหน่อยเออ อืมเรียบร้อยเกาะพัง เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเพชรอีกแล้วไม่ใช่วะ ตาไม่ค่อยดีแล้ว อีกอันหนึ่งน่าจะ อยู่ต่อไปนะครับ ตรงนี้เสียงเลเซอร์มา โอ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยตรงนี้ตันเว้ย เดี๋ยวเอาลงได้เว้ยไปดูดิ ลงไปดูที่ทั่ว เฮ้ยโอ้โหกูหันออกมาเจอพอดีเลย นี่ตรงกลางแล้วต้องดูตรงไหนอีกอะ ใส่ก่อน สองอัน โอเค อีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่งตรงไหนวะ อันนี้ไปไม่ได้ เอ๊ะเห็นดิ มันน่าจะเป็นทางนี้นะผมว่า เนี่ยเข้าไปดูใหม่เพราะทางนี้มันรู้สึกว่า แยกอะไรต่ออะไรมันเยอะ ใช่นี่ลบก่อน อืมดีกูเข้าทัน แล้วทางนี้ถูกวะ เนี่ยน่าจะอีกทางหนึ่งก็คือเฮ้ยอะไรแวบๆปะ ไอ้เหี้ยอยู่บนหัวคุณนี่เอง ตกใจหมด ตรงไหนวะ ข้างหน้าเหรอ น่าจะเป็นข้างหน้านู้นครับ เดี๋ยวลองลองไปดูกัน ไม่โอ้โหไม่ได้เล่นนานนะลืมแล้วเคยเล่นจบไป รอบสองรอบเอง ลบลบลบ นั่นน่ะมีโลอ่ะ โอเคให้มันไปกัน ไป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  นี่น่าจะใช่โอเคเช็ค ฟันแม่ง เกะกะจริงๆ มันให้มาตรงนี้มันต้องมีอะไรใช่ไหมล่ะ อ่า ยิงยิงแม่ง เอายิงได้เว้ยเฮ้ย อ๋อยิงไอ้คนเปิดได้ โอ้เอ้ยเยี่ยมเลย อุ้ยเอ้ามาถึงนี่เหรอ เว้ย เดี๋ยวงงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ตัวเปิดตรงนี้มันอยู่ไหนวะ ยิงลงมาไปก่อนเออ ไปนี่กันไป เฮ้ย ไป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  กระซอก ไหนวะตัวเนี้ยที่อยู่ข้างบนอะ ถูกไหมถูกทางไหม ยังไง เรียบร้อย <laughs> ในที่สุดมึงก็ไม่มีเล่นเล่นแล้วนะเลเซอร์อะ สมดัง เสือกเล่นของแรงอันนี้เป็นไงวะ ไปใช่ปะโดดข้ามไป โอ้ยเก่งในออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ช่วยเชฟว่ายิงกัน ไม่ต้องลงมา หมดยังหมดแล้วมั้ง นั่นแหละไปเอามา เราขึ้นไปไงอ่ะเออได้สักที มาลงมา นี่เหรอมึงเอาอะไรมาด้วยนะฮะมึงเอาอะไรมาด้วย เอาอะไรมาด้วย อยากโอ้ต้นตีนเว้ยเป็นไง อืมถีบทั้งสองทีเลยเออโดนกู เจ็บว่ามึงมั่วละ ต่อยมั่ง ต่อยล่วง ไปตอนนี้เราก็ไปละ ไม่ต้องเก็บอะไรละ นี่เป็นไงไม่ต้องไปกลัวเลเซอร์ด้วย เออยิงมันก็จบละ อันนี้ไม่มีทางไปนะครับเราต้องอ้อมไปทางนี้ เฮ้ยไม่ใช่ ตัน ไปอีก ทางนี้ทางนี้ เออโดดลงมานี่ ก็ขึ้นบันไดนี้ มาไขกุญแจเรา อันที่สามนะครับ เรียบร้อย checkpoint แล้ว Sky Ember ประตูจงเปิด โอเค วันนี้เดินทางมายาวเหมือนกันเนี่ยหลาย part เหมือนกันเนี่ย part ที่สิบเข้าไปแล้ว อ๋อไม่มีอะไรเนาะโอเคไป เก็บมันขึ้นมา ไปกันเปิดสองคนเยี่ยม อ้าว ห้องเฮียอะไรกัน มันปริศนาเยอะจริงๆ โอ้โหเฮ้ย งูไม่เอางูไม่เอาแมงมุมก็ไม่เอา ดูสิ คืออะไรแดงๆวะ เฮ้ย มันยิงแค่ดับเฉยๆยิงไฟดับได้แต่ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไปไปกันต่อเลย ดับไฟมันให้หมด ชีวิตพวกมึงจะดับหมดแล้ว เปิดปกติฮะ อย่างวะ ห้องเลเซอร์อีกแล้ว ปวดหัวกันอีกแล้วนะครับทีนี้ แล้วเฮียอะไรหั่นกันวะอ้าว ฟังกูอีก
I see. There's a trick to getting out of here.
อ่านี่เราออกไปไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดให้
Tread carefully. Those beams are dangerously focused.
ยิงให้ไฟดับก่อน อ่าแสงพุ่งลงมาตรงนั้น ก็คือ อ๋อนี่ไงแผนที่บอกเราต้องไปที่ลิฟต์ ก็คือจะต้องส่องให้แสงไปที่ตรงนู้นที่ได้ ตรงลิฟต์นะครับก็คือหมุนน่าจะหมุนอันนั้นเดียวมั้ง ใช่ไหมหมุนเข้าไปหาลิฟต์ก็ถึงแล้วนี่ ลองดูลองดู โอ้ในนี้ก็ภาพสวยนะครับ เดี๋ยวว่างรอก่อน นี่ไง หมุนอันเดียวเลยไม่ได้หรอ กดอะไรเนี่ยคลิกขวา นี่ไง เออแค่นี้เอง เฮ้ยไม่ยาก ไปเดี๋ยวว่า
Looks like it worked. Are we finished?
มีคนชมแล้วนะครับทำได้ดีมาก ฝั่งกล้วยๆอ่ะ โอ้โหแม่งไม่กล้วยแล้ว ไอชิบหายมีกี่ชั้นวะเนี่ย
That pillar's in the way, but I think I can knock it over.
อีก แล้วล่ะ อันนี้มีอันนี้บังเดี๋ยวนะ เสาบังต่อยเสาได้ไหม เออ ก็แค่ถีบ แล้วก็ เราจะต้องหันอันนี้ ไปช่องนู้นแล้วถีบเสาไง โธ่ไม่ยาก ไปไปไปเดี๋ยวผมพาไป อย่างง่ายๆ เตะเสานี้ก่อน อย่าบังพี่น้องพี่ต้องการแสงให้มาถึงที่ แล้วก็ หันอันนี้ โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย เดี๋ยว เราหันไปที่ลิฟต์ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เนาะ เออ หรือหันมาทางอันนี้วะ โดนกูแล้วกูจะตายไหมเนี่ย เออมาอันนี้อันนี้ก็ หันกลับมานี่ฮะ ลืมเช็ค มีสมบัติรัสถานอะไรหรือเปล่า ช่างแม่งไม่เอาละ เจ๊ว่ารอพี่แป๊บ นี่ไง ไม่ยากไม่ยากตอนนี้เราจะเดินไปได้ยังไง พอเดินได้เว้ยโอเคมีช่องมีช่อง <coughs> เดี๋ยวจบ Resident ห้าผมจะ เล่นไอ้เกม อะไรชื่อเกมอะไรวะ
Another one down.
รอติดตามกันแล้วกันครับ
What's next?
ภาพสวยแล้วก็มันแน่ ไม่บอกว่าเกมอะไรเดี๋ยวจะบอก part สุดท้ายครับ ลงมาฮะ ยังมีอีกเหรอ มึงยังมีอีกเหรอแล้วแม่งอะไรวะเนี่ย เยอะเกินไปไหม เยอะเกินปุยมุย เก็บทางไหนวะ ทางไหนข้างหน้าวะ เก็บได้ปะ ได้สิ นี่ มันคือ อ้าวชิบหายกับดัก เปิดกล่องแต่แมงมุมออกจากประตูมามันใช่ไหมเนี่ย รออะไรครับกลาดเลยเป็นแถวเออ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเจ๊ว่าเออ แม่ง อ๋อหันไปช่องนู้นเหรอ อ่าเดี๋ยวนะเริ่มจากอันนี้จากลิฟต์เราส่งมานี่ถูกแล้วนะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนอันนี้ แต่เราหมุนอันนี้ก่อนเลย หมุนมาตรงนี้ เดี๋ยวลองเปิดประตูดูก่อนว่าข้างในมันจะมีอะไรประตูที่ว่าแมงมุมออกมา เดี๋ยวอันนี้อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งเฮ้ย ยิงให้หมดครับหัวกะโหลก ตกใจ เฮียสะดุ้งเลย อื้อหือ ผีห้อยหัว ต้องมีอะไรสิวะเข้ามานี่ไงฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เป็นเฮียอะไรกูเนี่ย เอ่อเมื่อกี้กูจะหมุนอะไรวะ อันนี้เหรอลองหมุนอันนี้ไปก่อนดิ อ้าว หมุนอันนั้นอันนั้นหันหน้าเข้ากำแพง เอ่อตอนนี้เราจะอ้อมอ้อมไปโน้นหมุนอันนี้มาหาเราใช่ไหมลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้นะครับคุณผู้ชม ยากยาก ต้องใช้เวลานิดนึงตรงนี้ ผมไม่ได้เล่นนาน มันก็กลับมาตื่นเต้นเพราะว่าภาพสวยจริงๆครับ หมด หมดภาพนี่ก็ก็ใจทำ หมับ เห็นไหม อ้าว อะไรอ่ะ แล้วยังไง อันนี้คือคือโดนไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ เอ่อขอนี้กลับก่อนเพราะเราจะเข้าช่องนั้นไม่ได้ หลบอันนี้ อ่า เอ้ย หมุนหลบ ต้องกดค้างให้สุดด้วย อันนี้หมุนไปไหนได้บ้างวะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ ลองดูลองดู เจ้าเป๊ะเลยครับโปะเชะ เปิดทั้งประตูสมบัติสองข้างเลย เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะ ด้วงครับ โอ้โหแล้วไฟมันยังเผาไหม้อยู่ตลอดเลยอ่ะดูดิ อืม มีอะไรไหม ยิงซ้ำแม่ง ตา บี เอส เอ เอ ไม่มีนะโอเค แล้วก็โน่นโน่นฝั่งนู้นกูจะไปได้ไหมวันเนี้ย ได้ดิ เราวิ่งรอบนอกถูกไหมอ่ะ ตอนนี้เข้าแล้ว คือจุดหมายเราคือทางนู้นนะครับแต่จะแวะนี่ก่อน โอ้โหมีงูมีงู นี่งูจะกัด มันคงเอาไว้นานอ่ะ ยิงไม่ให้หมด โอเค ทั่ว ไฟไม่เก็บ เก็บแต่เงินครับ อ่ะ มีห้าสิบบาทด้วยเหรอ มันน้อยจัง นี่ เพชรดีกว่า เออ ขาดอีกโหลนึง เยี่ยม เงินนะเอา เงินนะเอาไหม เอาสิจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็เอา โอเค หมดนะครับ เหลือแต่ไข่ อันนี้ก็ไปจุดหมายปลายทางของเราได้ ไปใช่ปะ จุดหมายปลายทาง อ๋อ มึงต้องใช้แสงตรงนี้ด้วยเหรอ ฮะ <laughs> ร้ายกาจนักนะ แล้วกูจะเข้าไปหมุนยังไง อ่า ก็คืออันนั้นส่อง ส่อง กูจะหมุนยังไงวะ เดี๋ยวนะ ที่จะเปิดเข้าถูกไหม อันนี้ส่อง อย่างนี้เลยได้ปะ <laughs> ไปลองดูดิ ต้องลองก่อนนะ ไม่ลองไม่รู้อะ มับเขาให้ อ๋อ ต้องหันกลับไปอีกทีหนึ่งว่ะ โทษโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หันกลับไปรับอันนี้ เนี่ย น่าจะได้นะนะ นี่ไง เออ โอ้ย ยากอยู่เหมือนกัน ใช้สมองค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ <laughs> ดับ ดับไฟแม่ง โอเค
All right, we got it!
โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดแล้วมึงก็มาดิเชฟว่า โอ้โห ยืนเป็นสักกระเบือเลยมึง ไม่ช่วยกูเลย อ่ะ ดูเดินอีก เออ วิ่ง กระโปรงจะขาดหรือไง อีเวนเนี่ย ภาระชัดๆ เหมือนเห็นแสง แสงมาสะท้อนเหรอ โอ้ รั่วละ เฮ้ย เชี่ยแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว
What is this place?
นี่มันอะไรกัน ดอกไม้ว่ะ <coughs> เหมือนดอกไม้มีพิษนะครับ
How can they survive underground?
อืม นี่มันอยู่รอดได้ยังไงใต้ดิน
These are no ordinary flowers.
อืม นี่น่าจะไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา ถูกต้อง คริส ใช่
Wait.
เฮ้ย อะไรนะ อะไรวะ โอ้ เหยียบกล้อง โอ้โห ชัดเลยครับ
Umbrella.
อัมเบร่า
What?
อะไรนะ
What was Umbrella doing?
I don't know. It doesn't look like anyone's been around for a while.
อื มฉันก็ไม่รู้
You can be sure they wanted to keep this place a secret.
Some of this equipment's got the Tricell logo on it.
อ่า
Are they working together?
มีโลโก้ของอะไรไทสันกับอัมเบร่าร่วมมือกันนะครับ จบแล้วว่า โอเค เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ก็ สวัสดีครับ